เทศกาลไหว้พระจันทร์ก็มาถึงอีกแล้วนะคะ สิ่งที่เราเห็นแล้วก็ขาดกันไม่ได้นะคะ นั่นก็คือขนมไหว้พระจันทร์ค่ะ วันนี้มีเทคนิคการทานขนมไหว้พระจันทร์แบบไม่ทำลายสุขภาพมาฝากนะคะ แจ็คกี้ได้ไปอ่านเจอนะคะ ของกรมอนามัยค่ะ ได้ออกมาย้ำเตือนนะคะ ว่าขนมไหว้พระจันทร์แป้งและน้ำตาลสูงมากค่ะ ก็เลยอยากจะย้ำเตือนนะคะ ในของผู้ป่วยที่เป็นผู้ป่วย เบาหวานหรือว่าความดันนะคะ อยากจะให้เลี่ยง แต่ว่าถ้าคนปกติจะทานนะคะ ก็อยากให้ทานในปริมาณที่เหมาะสม เพราะว่าในหนึ่งลูกนะคะ ขนมไหว้พระจันทร์นะคะ มีค่าพลังงานสูงถึง หกร้อยถึงเจ็ดร้อย กิโลแคลอรี่เลยค่ะ ซึ่งถือว่าสูงมากเลยนะคะ การทานนะคะ ก็ควรแบ่งทานเป็น หก ชิ้นหรือ แปด ชิ้นเล็กค่ะ ขนาดแบ่งเป็น หก ชิ้นเล็กแล้วนะคะ ค่าพลังงานยังสูงถึง เก้าสิบหกถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลแคลอรี่เลยค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าขนมไหว้พระจันทร์ไส้ต่างๆนั้นเนี่ย ใน หนึ่งร้อย กรัมหรือว่า หนึ่ง ขีดให้ค่าพลังงานเท่าไหร่กันบ้างนะคะ ไส้พุทรานะคะ ให้ค่าพลังงาน สามร้อยสามสิบแปด กิโลแคลค่ะ ไส้ทุเรียนนะคะ ค่าพลังงาน สามร้อยสี่สิบห้า ค่ะ และไส้ทุเรียนไข่นะคะ ให้ค่าพลังงาน สามร้อยเจ็ดสิบห้า เลยค่ะ ไส้เม็ดบัวให้ค่าพลังงาน สามร้อยแปดสิบสี่ ค่ะ และเม็ดบัวและไข่นะคะ มีค่าพลังงานสูงถึง สี่ร้อยสี่ กิโลแคลอรี่เลยค่ะ ยังไงแล้วนะคะ อยากจะทานก็อย่าลืมดูแลสุขภาพด้วยนะคะ ยังไงแล้วหากมีเทคนิคดีๆ แจ็คกี้จะนำมาฝากอีกเรื่อยๆนะคะ